โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นนะครับโอเคครับวันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน แปด คู่เหมือนเดิมนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างคู่ลิเวอร์พูลนะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา หกโมงครึ่งนะครับและคู่นี้จะเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอย่างคู่เรอัลมาดริดนะครับพบกับเอสปันยอนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา สามทุ่มสิบห้านะครับและคู่ที่สองนะครับบียาเรอัลนะครับพบกับโอซาซูน่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอย่างคู่ฮอฟเฟนไฮม์นะครับพบกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับและคู่ที่สองนะครับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับพบกับโคโลนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลกัสโซเซเรียอาอิตาลีนะครับอย่างคู่เวโรนานะครับพบกับยูเวนตุสนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับและคู่ที่สองนะครับอูดิเนเซ่นะครับพบกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับต่อไปนะต่อไปนะครับมาดูคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่ ลำพูนวอริเออร์นะครับพบกับนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา หกโมงนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพจลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ